แข่งขันท่านต่อไปนะครับ นิยามของเขาคือ แปลกแต่จริง คุณเก่งครับ
เนื่องจากเป็นคนที่เรียน ดนตรีไทยมานะครับ วันนี้ก็ดีใจที่เรียนมาแล้วได้ใช้สักทีนะฮะ
นี่คือสิ่งที่คนต้องได้ยิน นี่คือสิ่งที่ ทั่วโลกไม่เคยได้ยินมาก่อน
ขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเพื่อนฝูงขอบคุณครูบาอาจารย์ครับที่คอยสั่งสอนผมมาจนถึงวันนี้นะครับ อยากขอบคุณพี่โจ้มากเลยนะครับขอบคุณที่คอยช่วยเหลือมาตลอดนะครับ นอกจากช่วยเหลือผมแล้วยังช่วยเหลือทุกคนในทีมด้วยครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครับ ขอบคุณนั่นแหละครับ หัวหน้าทีมครับ
ไม่มีใคร เกิดมา อยากเป็นชู้ น่า อดสู้ ยิ่งคิด ยิ่งสงสาร อยากให้รู้ คนเป็นชู้ มันทรมาน สุด ทัดทาน ถึงใครว่า ฉัน เลว ทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของแต่หัวใจมันเรียกร้อง ฉันจึงจะต้องยอมทน เหมือนเวรกรรมเก่าติดตามไม่อาจหลุดพ้นไม่คิดไม่แค่ผู้คนที่เขานินทาว่าร้าย ถึงรักครั้งนี้จะถูกประณามจากคนทั้งโลกก็ตามแต่คงจะห่างไม่ไหว ถึงแม้จะรู้เป็นได้แต่ชู้ทางใจก็ช่างหัวมันเพื่อไร ในเมื่อหัวใจต้องการ เตเตเตตะเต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 ตะเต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 ตะเต เตเตเตตะเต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 ตะเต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 ตะ คงไม่มีใครเกิดมาเลยอยากเป็นชู้ มันน่าอดสู้ยิ่งคิดยิ่งน่าสงสารอยากให้โลกรู้รักคนมีคู่มันทรมาน ถึงมันจะสุดทัดทานถึงใครจะว่าฉันเลว เลวพอรักคนที่มีเจ้าของหัวใจช้ำและช้ำน้อง ตายแล้วก็ต้องตกเหว ยอมรับความจริงยอมแม้จะเป็นคนเลวยอมแม้หัวใจแหลกเหลวขอเพียงแค่ได้รักเธอ ทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของ
โอ้ สุดยอด คุณเก่งครับ จากทีมของโค้ชโจยบอย โค้ชโจยบอยครับ
โอ้โห โอ้โห
เชิญครับ
ไม่มีอะไรต้องพูดอีกแล้วครับ เปิดสการ์ดมาก
ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมชอบความแปลกของ คุณเก่งนะครับพิมพ์ TV10 นะครับ ส่ง SMS มาที่ 4838466 นะครับโหวตได้ถึงท้ายรายการนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งสำหรับคุณเก่ง TV10 ครับ และในช่วงหน้านะครับมาจากทั้งสองทีมนะครับคุณโอ๊ตกับคุณแม็กครับ